และในวันนี้นะคะรายการ Hot Property นะคะก็ยังได้รับเกียรติจากคุณสุวรรณชัยฤทธิรักษ์นะคะที่ปรึกษาระดับ 10 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งทำงานในวงการนี้มามากกว่า 30 ปีแล้วมาให้ข้อมูลดีๆกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมีท่านผู้ชมฝากมาถามว่านอกจากกรุงเทพหรือว่าภูเก็ตหรือว่าพัทยานะคะหัวหินนะคะซึ่งได้เติบโตมากแล้วนะคะในเชียงใหม่เนี่ยมีการน่าสนใจในการลงทุนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเชียงใหม่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดนิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ในส่วนของชาวไทยเนี่ยก็ขึ้นไปท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาคมในช่วงที่อากาศหนาวนะครับ ทัศนียภาพทางธรรมชาติของเชียงใหม่ก็มีความสวยงาม มีความหลากหลาย มีวัดวาอารามเยอะแยะ คนไทยขึ้นไปก็ไปทำบุญนะครับสะเดาะเคราะห์ต่ออายุนะครับ ก็ไปร่วมกิจกรรมเดือน กุมภาก็มีเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับที่มีความสวยงามที่เชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นความที่น่าสนใจที่คนไทยเข้าไป แต่คนต่างชาติเองก็ให้ความสนใจในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตนะครับ เข้าไปที่เชียงใหม่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะตลาดจีนใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Lost in Thailand หนังที่จีนได้มาสร้างโดยที่ใช้เชียงใหม่เป็นสถานที่ในการถ่ายทำเนี่ยแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไปได้รับความนิยมในประเทศจีน ก็มีการตามรอยหนังเรื่องนี้นะครับนักท่องเที่ยวจีนแห่เข้าเชียงใหม่เนี่ยมากจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องการจะไปดูจุดที่ได้มีการถ่ายทำภาพยนตร์ ไม่ว่าจะประตูท่าแพก็ตามการนั่งรถสามล้อตุ๊กๆอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยคนจีนนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาก็เข้ามาใช้บริการต่างๆเหล่านี้นะครับ นอกจากจีนแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเองที่เข้ามาท่องเที่ยวและได้สัมผัสความสวยงามของเชียงใหม่เองก็ ติดอกติดใจในความมีอัธยาศัยไมตรีของผู้คนนะครับ จนกระทั่งกลุ่มที่พักยาวหรือ long stay เองเนี่ยก็ได้เข้ามา ใช้เชียงใหม่เป็นที่พำนักระยะยาว ตอนนี้เนี่ยมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 4-5,000 คนที่อยู่ในเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มของการเติบโตเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าการเข้าถึงเชียงใหม่นะครับบกเรืออากาศการเดินทางนั้นมีความสะดวกสบายนะครับ แล้วมีอาหารการกินต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ไม่ ค่าครองชีพอย่างเหมาะสมมีความถูก แล้วก็ พวกนี้การรักษาพยาบาลการติดต่อกับทางบ้านที่ญี่ปุ่นเองก็มีความสะดวกสบาย เพราะนั้นเนี่ยจุดนี้จึงเป็นจุดที่ ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น เพราะนั้นนักลงทุนใน กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของที่พักไม่ว่าจะเป็นรูปของรีสอร์ทซึ่งเน้นแบบล้านนาแบบเชียงใหม่ นะครับ แบบสมัยใหม่นะครับแต่โดยรวมอย่างที่ได้เรียนไว้แล้วว่านักลงทุนหรือนักออกแบบเนี่ยก็ได้พยายามดึงเอาเอกลักษณ์ของล้านนามาเป็นส่วนประกอบของที่พักอาศัยก็ทำให้มีเสน่ห์เป็นที่น่าสนใจ ของ คนใช้บริการหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความหลากหลายใน property ของที่เชียงใหม่นะครับ มีถึงขั้นที่ว่าถ้าคนเกิดราศีนี้เหมาะอย่างนี้เนี่ยมีที่พักประเภทนี้ห้องพักอย่างนี้ทานอาหารอย่างนี้จึงจะเหมาะอันนี้ธุรกิจประเภทนี้ก็เกิดขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มของสปาแล้วก็เรื่องของการทรีทเมนต์เรื่องของการรักษาสุขภาพเพราะนั้นมีทั้งอาหารที่ดีมีระบบของการดูแลสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับอากาศดีในช่วง ตุลาถึงมีนานะครับเพราะนั้นเชียงใหม่ก็เลยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อีกส่วนหนึ่งที่ทางสำนักงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้โปรโมทกับกลุ่มตะวันออกกลางก็คือว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยถ้า มาเที่ยวแล้วคุณจะได้สัมผัสกับฝนแน่ๆเหมือนกับคนไทยที่อยากจะดูหิมะ นะครับเพราะนั้นฝนเนี่ยก็กลายเป็นปัจจัย ที่ดึงดูดกับคนที่ไม่เคยเห็นฝนนะครับกลุ่มตะวันออกกลางอันนี้ก็ปรากฏว่าก็ได้รับความนิยมก็มีกลุ่มพวกทางตะวันออกกลางเนี่ยเดินทางเข้ามาแล้วก็ไปท่องเที่ยวที่เชียงใหม่เพิ่มมากขึ้น ประกอบกับอาหารฮาลาลที่ตอบรับของชาวมุสลิมก็มีพร้อมให้บริการอยู่ที่เชียงใหม่เพราะนั้นแนวโน้มของเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ดีทั้งนักท่องเที่ยวภายในประเทศและนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศทั้งเอเชียและยุโรปนะครับอันนี้ก็จะ มี แนวโน้มที่จะ เพิ่มอัตราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่ เราเป็นห่วงแล้วก็บอกกับทางท้องถิ่นอยู่ก็คือว่าการจัดระเบียบการ เดินทางนะครับเรื่องการคมนาคมภายในจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับก็ขอให้เป็นระบบนะครับเพราะว่าการไปมาหาสู่ในแต่ละจุดเนี่ยในเชียงใหม่ในขณะนี้โดยเฉพาะรถ3ล้อแดงรถ2แถวแดงนั้นเนี่ยมันก็ใช้วิธีการต้องบอกต้องเหมาคือไม่ได้วิ่งเป็นรูทมันก็จะไม่สะดวกเพราะว่า ถ้าเราจัดระเบียบเรื่องนี้ได้เนี่ยเขาจะทำให้การพำนักอยู่ในเชียงใหม่เนี่ยมีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ และในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณสุวรรณชัยฤทธิรักษ์นะคะที่ปรึกษาระดับ10การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งเสียสละมาให้ข้อมูลดีๆแก่ท่านผู้ชมนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ